เทพารักษ์กับคนตัดไม้ โอ้ยวันนี้ผมเนี่ยจะต้องไปตัดไม้สักหน่อยแล้วล่ะนะ คิดว่างั้นนะพอดีว่าไม้ของผมมันหมดแล้วล่ะ และแล้วชายคนนั้นก็ตัดไม้ โอ้ยตัดโอ้เรียบร้อยเอาอุ้ยขวานหล่น ชิบหายแล้วขวานหล่นแล้วทำไงดีไม่ และแล้วเทพารักษ์ก็ปรากฏตัวขึ้น นี่คุณครับมีอะไรหรือเปล่าครับ คือว่าขวานของผมมันหล่นลงไปในน้ำแล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมลงไปเอาให้นะครับ และแล้วเทพารักษ์ก็ดำน้ำลงไป ในมือของเขามีขวานเพชรอยู่ ไม่ใช่ขวานของคุณใช่หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ขวานของผมหรอกครับขวานของผมมันเป็นขวานไม้นะครับมันจะเป็นขวานเพชรได้ยังไงล่ะครับ คุณน่ะเป็นผู้ที่มีสัจจะ คุณไม่พูดโกหกงั้นเดี๋ยวผมจะเอาขวานเพชรให้นี่ไปเลยเพราะว่าผมมันมีเยอะแล้วผมคิดว่างั้นนะ แม่ผมก็ไม่คงไม่ต้องตัดไม้หรอกผมเสกเอาก็ได้ฮ่าฮ่าฮ่า และแล้วเทพารักษ์ก็เอาขวานเพชรให้แก่ชายผู้นั้น โอ้ขอบคุณมากเลยครับท่านเทพารักษ์ผมจะไม่ลืมบุญคุณนี้จริงๆเลยครับ และแล้วชายผู้นั้นก็เดินกลับบ้านอย่างมีความสุขณบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลนะมีชายผู้หนึ่งซึ่งเป็นคนขี้อิจฉาได้ยินข่าวนั้นจึงรีบไปตัดไม้ โอ้ย ผมนี่แหละ แม่ช่างอยากจะได้แบบเขามั่งเลยอ่ะผมอยากจะมีขวานทรงพลังอย่างเขามั่งนะ แม่ ฮ่าฮ่าเราจะลองทำมั่งดูซิว่าไอ้ตาแก่บ้านั่นน่ะจะทำยังไงฮ่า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 อุ้ยขวานหล่น อู้ใครก็ได้ช่วยทีใครก็ได้ช่วยทีและแล้วเทพารักษ์ก็โผล่ขึ้นมา อ่าครับคุณคุณมีอะไรครับ คือว่าผมทำขวานผมหล่นลงไปในน้ำนะครับ เดี๋ยวผมลงไปเอาให้นะครับ และแล้ว เขาก็ได้ดำน้ำลงไปเอาขวาน และเช่นเคยเขามาพร้อมขวานไดมอนด์ เออนี่เป็นขวานของผมแน่นอนเลยครับเนี่ยขวานเนี่ยเนี่ย คุณ คุณพูดโกหกผมจะไม่ให้ขวานอะไรเลย เออไม่นะคือเอาแค่ขวานปกติของผมก็ได้นะ ไม่ไม่งั้นผมจะเอาขวานนี่เฉาะหัวคุณนะ คุณรีบกลับไปเร็วๆผมไม่กลับ ผมไม่กลับงั้นผมกลับเองก็ได้ อ้าวงานงอกเลย แล้วผมจะเอาอะไรไปตัดไม้เนี่ย มือก็ได้วะ ผมอิจฉาจริงๆเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่จะพูดโกหกมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับก็อย่าทำลอกเลียนแบบไม่งั้นอาจจะเกิดผลที่ไม่ดีเกิดขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ควรอิจฉาผู้อื่นนะครับก็นะครับแบบว่าอย่าไปอิจฉาเขาก็คือ นั่นแหละครับโลภมากลาภหาย
ก็นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็นายครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ก็จริงๆแล้วคืออยากให้กด subscribe ให้หนูหน่อยนะคะ
โอ้ย แล้วปักไฟอยากรู้ว่ากอบลินมันคืออะไร เดี๋ยวค่อยขึ้นมาก็ได้ จึ๊บจึ๊บผมนี่ย่องเลย สวัสดีกอบลิน ได้ทำอะไรได้อะ มันไม่ใช่ซอมบี้ใช่ไหม นายเป็นมิตรใช่ไหม สวัสดี สวัสดีกอบลิน เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นมิตรว่ะ โอ้โอ้ผมนี่สปริงกันเลยทีเดียว One minute remaining
เดี๋ยวสักพักนี่ลงกับพื้นอ่ะ
เบสอะเนี่ย
เป็นดาวดวงนั้นฉันไม่จะเป็น
อะอะ
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย lucky block what the ผมนี่กระโดดลงแล้วก็ คุณเห็นไหมคะว่าผมสร้าง map มาเมื่อกี้แล้วผมเจอ lucky block แบบนี้ ไปไปกดอย่างนี้แล้วจะตายปะวะ อันนึงใช่ไหม